สวัสดีครับ วันนี้อ้ายธันวาสิพามาหมกไข่มดแดงพี่น้อง นี่ไข่มดแดง แม่เป้ง ไปแง่มาเองครับผม เครื่องปรุงก็มีเท่านี้แหละครับผม คือยังหมกป่าบ้านเฮานี่แหละ บ่มีสูตรดอกครับผม ขอให้แซ่บก็พอ เนาะ มา จัดการเลย ไข่มดแดงงามๆครับ ใส่ลงไป น้ำปลาร้า หอมแดง ใส่ไปเลย ทุบๆใส่ไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย ใบมะกรูดครับผม ฉีกๆใส่ไปเลย ของหอมของหอม ผักอีตูครับ ใส่เข้าไป โอ้ยแค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วครับผม กินเลยได้บ่นี่ <laughs> เรียบร้อยครับผม จากนั้นห่อใบตองครับผม เรื่องทำกับข้าวไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องยากคือ ห่อหมกเนี่ยสิห่อเป็นบ่น้อบัดนี้ <laughs> ห่อจังไหนล่ะฮะ อ่ะโอเค ได้เท่านี้แล้วครับผม จากนั้น แม่เป้งครับแม่เป้งมานี่ เสร็จแล้วครับผมห่อหมกของเรา <laughs> ย่างเลยครับผมมานี่ก็คือย่างไฟเลย ขอบอกว่าห่อไม่เป็นนะครับผมห่อบ่เป็น แต่ว่ารับประกันครับผมแซ่บแน่นอนครับผม อู้หอมหอมหอม ว้าว โอ้โห โอ้ย มามามา บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว โอ้ย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว หอมหอมหอม มาลุยกันเลยดีกว่า
Okay. Yeah.
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน คักคักคัก มันดีแต่นาย สุดยอด ทั้งหอมทั้งแซ่บ หมกสุกไข่มันสิมันครับออกมันมันหวานหวานมันมัน เดี๋ยวชิมแม่เป้งแม่เป้ง เขาบอกว่าสุดยอดเลย แม่เป้ง มันบ่เปรี้ยวจี๊ดเด้เปรี้ยวแบบว่ามันๆน่ะเปรี้ยวมัน ใบมะกอก คัก ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลูกโดด แม่เป้ง คักคักคัก สุดจะบรรยาย บรรยากาศดีครับผม อยู่ใต้ต้นบักตากบ
Okay. Yeah.
ตากบสุกหลายยังไง มา เมนูหลังสงกรานต์ครับ บ่มีแนวกิน หาแง่ไข่มดแดงมากิน หอม
2 hours later.
แม่เป้งแม่เป้ง ยอด มันดีเลยนาย กดไลค์นี่เด้อกดไลค์นี่เด้อ อย่าลืมเด้อ ถ้าคลิปนี้ ถึง 10,000 ไลค์ สิกินแม่มดแดงให้เบิ่งสดๆเลยครับผม คาฮังเลย แม่มดแดงสดๆแม่มดแดงอะที่มันกัดเฮาอะเดี๋ยวกินให้เบิ่ง อย่าลืมเด้อ กดไลค์เด้อ
Yeah.
10,000 ไลค์ เท่านี้ละบ๊ายบาย